ไม่รีบไม่รีบ
มันมันจะเป็นคู่กันนะคะ
อ๋อเหรอครับใช้เครื่องขูดเอา ขายลูกค้าก่อนก็ได้ครับก็ไม่
Wait a minute.
อ๋อนี่เป็นอะโวคาโดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีอะโวคาโด มีรวมปูอัดล้วนแล้วก็อะโวคาโดปูอัด
มันอันนี้ชุดเท่าไหร่
สี่สิบค่ะอะโวคาโดสี่สิบ
แล้วแบบเนี้ยครับ
สามสิบห้า
อ๋อถ้าแบบเนี้ยครับ
กล่องใหญ่ห้าสิบกล่องเล็กสามสิบ
อ๋อ ที่ยัง
แล้วเป็นอะไรดีคะมีปูอัดมีไส้กรอกก็มีโบโลน่าอย่างเงี้ย
เหรอทำให้ใหม่เลยใช่ไหม
ทำใหม่ค่ะใช่
อันนี้มันชุดเท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบ
เหรอแล้วอันนี้เหมือนกันใช่ไหมเอาเอาอันนี้ครับผม
สามสิบค่ะ เป็นปูอัดนะคะ
ใช่ครับผม
ปูอัดกับโบโลน่า
ไม่ไม่เอาเอาอันนี้ครับอันนี้ อ๋อนี่อะโวคาโดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้มันจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองอะโวคาโด
อ๋อ ครับผม
สีมันเลยไม่ค่อยสวย
ครับผม อ๋อนี่เป็นปูอัดเนาะไส้กรอก
สวัสดีค่ะ อะโวคาโดโล forty บาท thirty-five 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 yeah
แครอทสวยเนาะ มันมันมีเครื่องใช่ไหมที่ซอยได้อย่างนี้เนาะ
เป็นที่ขูดธรรมดาปกติ
อ๋อเหรออ๋อใช้เครื่องขูดเอาเนาะ เวลาตัดเนี้ยมีต้องคมพอสมสมควรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันต้องใส่เขาเรียกอะไรนะอันนี้
ฮอกตัดแซนด์วิช
อ๋อ
รับเป็นชิ้นเดียวหรือว่า
ชิ้นชิ้นเดียวพอครับครับผม
นี่ค่ะ
ขายขายขายลูกค้าก่อนก็ได้ครับครับ
Wait a minute. Yes, thirty-five บาท Thank you so much ค่ะ
ของผมเป็นเท่าไหร่เนี่ย
เป็น อ่าเจ็ดสิบบาทค่ะ
ครับผม
อะโวสี่สิบแล้วก็แซนด์วิชสามสิบนะคะ
ครับผม ถ้าทำทำใหม่ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ทำใหม่ตอนนี้จะ
ไม่มีใช่ไหม
เอ่อไข่ดาวจะไม่มีค่ะจะมีปูอัดไส้กรอกแล้วก็โบโลน่า
เหรอครับอ๋อนี่ก็สี่สิบใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ชุดหนึ่งเนาะอันอันนี้ ทำทำให้ผมอันหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะคะ
ครับผมไม่รีบไม่รีบ
มันมันจะเป็นคู่กันนะคะปูอัดกับคู่กับอะไรดี
อ๋อเหรอครับ อ๋อ ปูอัดกับคู่ ปกติมันคู่ตัวไหนครับได้ได้หมด
อันไหนก็ได้ค่ะเลือกเลือกได้เลยค่ะมีไส้กรอกกับโบโลน่า
อ่าไส้กรอกกับโบโลนเอาไส้กรอกดีกว่า
ได้
ครับผม ทำได้น่าน่าทานเนาะ